สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ The Peace of Mind รายการที่พูดถึงเรื่องจิตใจสุขภาพจิตและการพัฒนาตัวเอง ผมศาสตราจารย์นายแพทย์ชวนันท์ ชาญศิลป์ สำหรับ episode นี้นะครับจะเป็น episode ที่เราทำตามคอมเมนต์ของผู้ฟังในรายการนะครับบอกว่าอยากฟังเรื่องนี้เข้าใจและรักษาขอบเขตส่วนตัว ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรา ไปยืนรอคิว หรือว่าอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเรามักจะขยับตัวเพื่อที่จะหาพื้นที่ว่าง แล้วก็มีการเว้นระยะระหว่างเรากับคนรอบๆในระดับหนึ่งซึ่งระยะที่ว่าเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากัน บางคนไม่รู้สึกอะไรมากถ้าจะเบียดนิดหน่อยหรืออยู่ใกล้มากหน่อย แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนบางคนของเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเว้นห่างหน่อยเวลาเข้าแถวก็ไม่อยากอยู่ใกล้ใครมาก หรือเช่นเดียวกันนะครับเวลา อยู่ในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าเพื่อนบางคนเนี่ย จะตบบ่ากันสัมผัสตัวกันเนี่ยไม่เป็นไรแล้วเขาก็ชอบ แต่ในขณะเดียวกันบางคนเนี่ยไม่ชอบให้มีการสัมผัส นะครับ ระยะห่างที่ว่าเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นขอบเขตส่วนตัว หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเป็น personal boundary มีทุกคนนะครับมีทุกคนแล้วมันก็ แสดงถึงการยอมให้คนอื่น เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรามากน้อยแค่ไหนซึ่ง personal boundary เนี่ย มันก็จะมีทั้งในแง่ของกายภาพคือการสัมผัสทางกายในด้านร่างกายนะครับแล้วก็มีทางด้านจิตใจเช่นเดียวกัน นะครับ ทางด้านจิตใจเนี่ยทุกคนก็มีขอบเขตส่วนตัวหรือ personal boundary ทางด้านจิตใจซึ่งเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามความสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ บางคนก็ ง่ายที่จะให้คนอื่นรับรู้เรื่องส่วนตัว ง่ายที่จะมีอารมณ์ร่วมกับคนอื่นนะครับแต่ในขณะเดียวกันบางคนเนี่ย ก็จะไม่อยากให้ใคร มายุ่งเรื่องส่วนตัวหรือรับรู้ความเป็นไปของตัวเอง นะครับ อันนี้เป็น personal boundary เหมือนกันแต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายใน ทีนี้ personal boundary หรือขอบเขตที่ว่าเนี่ยนะครับในคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ยังเปลี่ยนไปได้ตามเวลา แล้วก็เปลี่ยนไปตามคู่ที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเป็นใคร นะครับเช่น กับคู่สมรสก็อย่างหนึ่งกับเพื่อนก็อย่างหนึ่งกับเพื่อนที่ทำงานก็อาจจะห่างออกไปอีกหน่อยนึง หรือถ้าเป็นกับ คนข้างนอกเลยนะครับนานๆเจอที นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น personal boundary เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงตามความสัมพันธ์ ของแต่ละคนด้วย ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ย ทุกคนเวลาเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ก็เลี้ยงดู นะครับตอนที่ยังแบเบาะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยก็จะกลมกลืนไปกับคุณพ่อคุณแม่หมด นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นคนจัดหาอาหารดูแลเอาใจใส่ มีความรู้สึกเจ็บไม่สบายอะไรก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นในตอนเล็กๆเนี่ย personal boundary ของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมักจะเปิดสำหรับพ่อแม่ คือแทบจะกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ แต่พอเราโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็มักจะอยากมีโลกส่วนตัวของเรา อยากมี ความเป็นส่วนตัว ไม่ได้คิดเห็นทุกอย่างตามที่พ่อแม่คิดเห็น นะเราก็เห็นได้ว่า personal boundary เมื่อเราโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เริ่มห่างจากพ่อแม่นะครับ แต่อาจจะมีบางส่วนที่ทับซ้อนกันนะครับ และเมื่อเราแยกครอบครัวออกมานะครับ ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง นะครับ อันนี้เราก็จะ ความห่างจากพ่อแม่หรือ personal boundary ก็จะ ห่างมากขึ้น นะครับ ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่เป็นโสดมาสักพักหนึ่ง มีแฟนนะครับ personal boundary ของเราที่เปิดกับแฟนเนี่ย มันก็จะ เปิดมากขึ้นไม่เหมือนกับเวลาที่เราอยู่กับคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าเป็นแฟนกันก็ต้องมีความรู้สึกร่วม เห็นอกเห็นใจนะครับ มีความรู้สึกผูกพันกัน นะ จะเห็นได้ตัวอย่างเนี่ยนะครับว่า ขอบเขตส่วนตัวหรือ personal boundary เนี่ยในคนคนเดียวเนี่ยนะครับ มันยังเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของชีวิต และเปลี่ยนแปลงไปตาม ว่าคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย คือใคร ทีนี้การเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนะครับ หรือการจัดการขอบเขตนี้ให้เหมาะสมเนี่ย มันจะช่วยให้ชีวิตเราเนี่ย มีความสุขแล้วก็มีสมดุลมากขึ้น หลายคนเนี่ยมองข้ามเรื่องนี้ไปนะครับ แล้วก็ ถ้าจัดการไม่ดีเนี่ยปรากฏว่าชีวิตบางครั้งก็ยุ่งยาก ถ้าเราจัดการเรื่องนี้ให้มันเข้าที่ได้ดี นะครับ เราพบว่าชีวิตมันจะมีความสุขขึ้น ผมยกตัวอย่างคือขอบเขตที่ว่าเนี่ยนะครับมัน ถ้าเราเป็นกลุ่มที่มีขอบเขตเข้ม นะครับ ก็คือมีความเป็นส่วนตัวสูง ก็คือยากที่คนอื่นจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราได้นะครับ พวกนี้ก็จะมีลักษณะที่มีความเป็นส่วนตัวสูง สิ่งที่ดีของคนที่มี personal boundary ที่เข้มข้นก็คือ คนรอบๆเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเขาไม่มาก เวลาคนรอบๆเขามีอารมณ์มีความรู้สึกเนี่ย มันจะถูกแพร่หรือส่งต่อมายังเขาได้ยาก ประมาณว่า ฉันไม่ยุ่งฉันไม่มีอารมณ์ร่วมประมาณนั้นนะครับ แต่ข้อเสียของคนที่มี personal boundary ที่เข้มข้นเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เขาก็อาจจะยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครสักคนหนึ่ง แม้แต่กับเวลาที่มีแฟนนะครับ ก็บางครั้งแฟนก็อาจจะบ่นว่ารู้สึกว่าแบบเข้าถึงความรู้สึกเขายาก ในทางกลับกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า คนคนหนึ่งเป็นคนที่มี personal boundary ที่ เปิด ไม่ค่อยเข้มนะครับ คือเปิดนะครับ ข้อดีก็คือว่าคนเหล่านี้เขาก็จะมีความสัมพันธ์ง่าย รับรู้ความรู้สึกร่วมได้ง่าย นะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือคนอื่นเนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาได้ง่าย หรือเขาเนี่ยจะไปยุ่งหรือไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนอื่นมากเกินไปได้ งั้นถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถเข้าใจข้อดีข้อเสียเหล่านี้นะเนี่ย แล้ว จัด personal boundary ให้สมดุลดีๆเนี่ยชีวิตมันก็จะราบรื่นมีความสุข วิธีการจัดการเรื่องของ การรักษาขอบเขตส่วนตัวเนี่ยอย่างแรกก็คือ1คือให้เรารับรู้ความต้องการของตัวเองก่อน คือเราแต่ละคนมีธรรมชาติไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ไม่สามารถบอกว่าให้ทุกคนทำแบบนี้ได้นะครับ วิธีที่1ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นพวกที่ชอบแบบไหน เช่นเราค่อนข้างสันโดษ เราไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนมาก นะครับอันนี้เราเข้าใจธรรมชาติตัวเราเอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบที่มี personal boundary ที่เข้มนิดนึงนะครับ ทีนี้ พอเรารู้ความต้องการของเราเองแล้วเนี่ย เวลาเราจะไปมีความสัมพันธ์กับใครเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วย นะครับ เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มี personal boundary หรือต้องการแบบที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างคนคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ค่อนข้างสันโดษและต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ เขาจะมี personal boundary ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ ปรากฏว่าเขาไปมีแฟนเนาะ มีแฟน ทีนี้แฟนเขาเนี่ยก็ อาจจะรู้สึกว่า เมื่อเป็นแฟนกันก็อยากจะมีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกร่วมกัน ดีใจเสียใจ หรือรับรู้เรื่องของกันและกัน นะครับ ถ้าสมมุติคนที่ว่าเนี่ยเขา ยังดำรงความเข้มของ personal boundary ของเขาเวลาอยู่กับแฟนเนี่ย มันก็ยากที่ความสัมพันธ์มันจะไปด้วยกัน นะครับ นั้นนอกเหนือจากการที่เราเข้าใจตัวเราเองแล้วว่าเราชอบแบบไหนเนี่ย เราต้องเข้าใจด้วยว่าคนที่เรากำลังมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขาเป็นแบบไหนนะครับ มันถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ ทีนี้ มันจะเป็นการดีมากถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยเข้าใจ กันและกัน นะครับ เช่นเรามีเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ย เพื่อนเข้าใจธรรมชาติเราว่าอ๋อเราเนี่ยค่อนข้างสันโดษหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีความรู้สึกร่วม ไม่ค่อยอยากเปิดเรื่องส่วนตัวมาก นะครับ ถ้าเพื่อนเข้าใจเราแล้วมันก็ตรงกับความต้องการของเราเนี่ยอันนี้มันจะง่าย ในขณะเดียวกันเราเข้าใจเพื่อนว่าเพื่อนเขาต้องการแบบไหนยังไง เราตอบสนองได้เหมาะสมเนี่ย มันก็จะพอไปด้วยกันได้ นะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่ในกรณีที่ความต้องการไม่ตรงกัน แล้วก็บังเอิญไม่ได้คุยกันนะครับ เราก็สามารถเป็นฝ่ายกำหนดได้นะครับ สมมติว่าเป็นคนที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆครั้งแรกนะครับ สมมติ เพื่อนแนะนำให้รู้จักกันมาสักเดือนหนึ่งนะครับ คนนี้ก็น่าจะพอคบเป็นเพื่อนกับเราได้นะแต่ว่าเราเนี่ย ก็มีความชัดเจนว่าเราเป็นพวกที่ชอบสันโดษนะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงมีขอบเขตของตัวตนเราค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดคนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขาเนื่องจากเขายังไม่รู้จักเราแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเข้ามาผูกพันมากขึ้น นะครับเขาอาจจะเข้ามาถามเรื่องส่วนตัวเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นนะครับเราสามารถ ขีดเส้นไว้ก่อนได้นะครับคือบอกก็ตรงๆได้ว่าเรา ไม่สะดวกใจตรงไหนเราอึดอัดตรงไหน นะครับการบอก การสื่อสารตรงๆให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเซต เรื่องของ personal boundary ให้ชัดเจนหรือว่าเราสามารถทำได้แบบเป็นรูปธรรมนะครับหมายถึงว่าเช่น สมมติเช่นกับเพื่อนร่วมงานนะครับกับเพื่อนร่วมงานก็เวลาไปทำงานก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันเรื่องงานนะครับสื่อสารกัน นะครับพักกลางวันอาจจะไปทานข้าวด้วยกัน นะครับพอวันหยุดปุ๊บด้วยความที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขามีธรรมชาติที่ มี personal boundary ที่ค่อนข้างเปิดอยากมีความสัมพันธ์อยากจะนัดเราไปกินข้าวในวันหยุดหรือไปเที่ยวกันเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการขีดเส้น ความเป็นส่วนตัว ว่าโอเคนะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ย ดีอยู่แต่ว่าเราต้องการ ให้มี personal boundary ที่เข้มเนี่ย เราก็อาจจะไม่ไปตามนัด คือหมายถึงว่าเราก็บอกเขาว่าโอเคเราไม่ไป นะครับอันนี้มันเป็นการขีดเส้น โดย ธรรมชาติให้คนอื่นเห็นว่าเรา ยินดีที่จะเกี่ยวข้องกับอีกฝั่งหนึ่งแค่ไหน นะครับ งั้นอันแรกนะครับเรารู้ความต้องการของเรานะครับอย่างที่2ก็คือว่าให้คำนึงถึงตัวเราและอีกฝั่งหนึ่งด้วย นะครับ แล้วก็อย่างที่3คือสื่อสารกันนะครับ เรื่องการคำนึงถึงสองฝั่งเนี่ยนะครับอันนี้ผมอาจจะต้องขอเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามัน สำคัญเนาะเพราะว่า ถ้าเราต้องการที่จะ รักษาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแบบยาวๆไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนนะครับ ต้องคำนึงถึงทั้งสองฝั่งนะครับ คือถ้าสมมติว่าเรามีแฟนแล้ว เขา ต้องการที่จะมีความผูกพันมากขึ้นแต่เรารู้สึกว่า เราไม่อย่างแน่นอนเนี่ย อันนี้มันจะยากละยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบางคนเนี่ยเป็นแฟนกันเนี่ย อาจจะกินข้าวเย็นนี้จะกินอะไรเงี้ยมันก็ต้องเปิดใช่ไหมครับว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ชอบดูหนังแบบไหนอยากจะไปเที่ยวไหนกันอันนี้ก็คือมันต้องแลกเปลี่ยนความรู้สึกความสนใจซึ่งกันและกันนะครับถ้าสมมุติว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยแบบมีความเป็นส่วนตัวสูงมากแล้วก็ไม่อยากให้อีกฝั่งหนึ่งมายุ่งเลยเนี่ย มันก็ยากที่จะเดินไปด้วยกันในขณะเดียวกันถ้าเป็นแบบ เปิดมากเกินไปก็อาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอึดอัด นะครับคืออยากจะรู้ทุกเรื่อง อยากจะรู้ทุกสิ่งนะครับดูโทรศัพท์บางคนก็ต้องกินทุกอย่างเหมือนกันต้องแต่งตัวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็อาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอึดอัดได้แต่ก็อาจจะไม่อึดอัดนะครับถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งบังเอิญเป็นพวกที่เปิดเหมือนกัน เรามาดูต่อว่า เราจะสามารถขีดเส้นเรื่องพวกนี้ยังไงได้อีกนะครับหรือจัดการเรื่องนี้ยังไงได้อีก แล้วก็ถัดไปคือ การรู้จักปฏิเสธครับ อันนี้เราเจอบ่อยๆนะครับว่าบางท่านเนี่ยต้องการรักษา personal boundary แต่ปฏิเสธไม่เป็นพอปฏิเสธไม่เป็นเนี่ยก็จะทำให้ถูกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย อาจจะไม่ใช่แฟนนะครับอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยลุกล้ำเข้ามาใน ขอบเขตของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็นดังนั้นเนี่ยบางทีต้องหัดฝึกปฏิเสธ นะครับถ้าทำไม่เป็นนะครับ ซ้อมก่อนได้ครับ ซ้อมในเวลาที่ยังไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ซ้อมดูว่าเอ๊ะถ้ามีคนถามเราหรือว่า จะลุกล้ำเข้ามาในความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ยเราจะปฏิเสธยังไงถ้าเจ้านาย นะครับวันหยุด อยากจะชวนเรา ไปใช้เวลาด้วยกันแต่เราไม่อยากไป เราจะปฏิเสธเจ้านายยังไงอันนี้ซ้อมไว้ก่อนได้นะครับเวลาถึงเวลาจริงเนี่ย การปฏิเสธก็จะทำได้คล่องอีกอันนึงนะครับที่มันเป็นตัวที่มีผลต่อการกำหนดขอบเขต คือบางคนเนี่ยนะครับเขา ทั่วไปเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้คนอื่นยุ่งด้วยแต่ในขณะเดียวกันบางครั้งเขาก็ต้องการการพึ่งพาคนอื่นต้องการให้คนอื่นช่วย ถ้าแบบนี้มันก็จะขัดกัน หมายถึงว่าความต้องการ ทั้งสองแบบเนี่ยมันขัดกันอยู่คือ ถ้าอยากให้คนอื่นช่วยก็แปลว่าต้องให้คนอื่นเขาก้าวเข้ามาในขอบเขตชีวิตของเรา นะครับคือมันเป็นไปไม่ได้ที่อยากจะให้คนอื่นช่วยแล้วก็เซตขอบเขตให้มันเข้ม นะครับอันนี้มันทำได้ยาก นะ เช่นถ้าสมมุติว่าเราเวลาเราทุกข์เราเป็นคนที่เราต้องการการปลอบใจอย่างเงี้ย ก็แน่นอนว่าเราก็ต้องเปิดเพื่อให้คนอื่นเขาเข้ามาปลอบใจเราได้ นะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราคิดจะเดินไปตามเส้นทางที่มีการขีดเส้นเรื่อง personal boundary ได้ดีเนี่ย ตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวสำคัญก็คือเราต้องสามารถรับผิดชอบ ความสุขของเราเองได้นะครับหมายถึงว่า เราต้องดูแลตัวเองได้ดูแลความรู้สึกเราได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นมันจะสวนทางกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่ อยากให้ทุกท่านถ้าสนใจเรื่องนี้แล้วจะไปใช้ในชีวิตเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าวันนี้ผมได้เล่าให้ฟังว่า การมีขอบเขตหรือ personal boundary ที่มันเข้ม มันจะมีข้อดียังไงข้อเสียยังไง นะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราเลือกนะครับ เลือกตามความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะเช่นคนนี้เป็นแฟนเราจะเอาแบบไหน ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานเราจะมีเส้นแบบไหน นะครับ เลือกก่อนดูว่าในความสัมพันธ์นั้นๆเราจะไปทางไหนนะครับ พอเราเข้าใจแล้ว ว่าโอเค กับความสัมพันธ์คนนี้เราจะเอาแบบนี้ เราก็เดินไปตามนั้นนะครับ เราต้องยอมรับนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างที่บอก นะครับดังนั้นถ้าเราเลือกทางนั้นแล้วเราต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีทั้งด้านดีและด้านลบ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กับที่ทำงานนะครับกับที่ทำงาน บางคนก็โอเคเอามีความสัมพันธ์เรื่องงานพอจบไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆเพราะฉะนั้นขีดเส้นชัดเจนนะครับ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า เวลาไปทำงานเนี่ยมันไม่ได้ความรู้สึกเคียงบ่าเคียงไหล นะครับแต่ถ้าเรายอมรับคือเรารู้ไว้ก่อนแล้วว่าถ้าเราจะไปตามวิธีนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีแบบนี้อยู่ นะครับสิ่งที่มักจะทำให้สับสนหรือว่ายุ่งยากก็คือว่า มีความต้องการที่ สลับไปสลับมานะครับบางช่วงเวลาเราต้องการความเป็นส่วนตัวแต่บางช่วงเวลาเราต้องการผูกพันมากถ้าอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะวางตัวไม่ถูก นะครับ ไม่ว่าจะกับที่ทำงานกับเพื่อนหรือกับแฟนนะครับเหมือนกันหมด นะครับดูก่อนว่าเราอยากให้ไปทางไหน นะครับ โอเคพอได้ความคิดนะครับลองไปพิจารณาดูค่อยๆคิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีคำถามนะครับทิ้งไว้ในแชทได้นะครับหรือว่าอยากฟังเรื่องอื่นก็บอกไว้ได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ